สวัสดีครับ ดอยแม่สลองมีภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวประมาณเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ อากาศจะหนาวเย็นจัดและมีทะเลหมอกให้ได้ชม นอกจากนี้ดอยแม่สลองยังเป็นแหล่งปลูกชาชั้นดีและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะชาอูหลง คุณผู้ชมสามารถสัมผัสไร่ชาขั้นบันไดที่สวยงามได้ และในช่วงประมาณต้นเดือนมกราคม ก็จะเป็นช่วงที่ดอกพญาเสือโคร่งจะบานสะพรั่งทั่วดอยแม่สลอง เป็นภาพที่สวยงามโรแมนติกสุดๆเลย หากใครไม่เคยมาก็อยากจะให้ได้ไปเยือนสักครั้ง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 13 ที่พักดอยแม่สลอง เพื่อให้คุณผู้ชมใช้ประกอบการตัดสินใจ เลือกใช้บริการกันตามความชอบและงบประมาณของท่านได้เลย ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับที่พักที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าโรงแรมสินแส ที่พักเก่าแก่อยู่ใจกลางเมือง อยู่ใกล้ตลาดเช้าดอยแม่สลอง สามารถเดินจากที่พักไปหาซื้อของกินตอนเช้าๆได้ ถึงแม้ที่พักจะเปิดมานานแต่ก็มีการปรับปรุงและสร้างเพิ่มเติม มีห้องพักในอาคารและมีแบบเป็นหลังๆด้วย มีราคาที่ประหยัดเพียงหลักร้อย จึงเป็นที่นิยมของบรรดาฝรั่งแบกเป้ ห้องพักสะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ มีห้องแบบห้องน้ำในตัวและห้องที่ราคาถูกจะมีห้องน้ำแยกภายนอก ส่วนใหญ่จะเป็นห้องพัดลม แต่อากาศหนาวเย็นจึงไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ ที่พักมีที่จอดรถได้สะดวก มีพื้นที่ส่วนกลางให้นั่งเล่น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเป็นจุดพักแรมก่อนเดินทางขึ้นไปเที่ยวบนดอยแม่สลอง หรือเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นๆต่อไป ราคาที่พักประมาณ 285-360 บาทนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 หลงรักกลิ่นอายที่ดอยแม่สลอง และหลงรักที่พักที่นี่มากๆ ไปทีไรรู้สึกอบอุ่นทุกครั้ง เห็นคุณลุงเจ้าของแล้วรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองไปเยี่ยมพ่อเลย อบอุ่นมากๆเลย ความคิดเห็นที่ 2 โรงแรมเก่าแก่แต่ก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ ได้พักห้องบังกะโล ราคาไม่แพง ชอบเตียงมาก เตียงนุ่มนอนหลับสบายสุดๆ แม้ไม่มีแอร์แต่มีพัดลม และอากาศบนดอยแม่สลองก็เย็นสบายเกือบทั้งปี ห้องน้ำใหญ่มีน้ำอุ่นมี Wi-Fi มีลานจอดรถ มีตลาดสดเช้าติดกับโรงแรมเลย โรงแรมเป็นศูนย์กลางของชุมชน ซึ่งสามารถเดินเล่นออกไปทางขวาหรือซ้าย เพื่อไปหาร้านอาหาร ไปร้านกาแฟ ไปเซเว่นอีเลฟเว่น เดินไปทางไหนก็ใกล้ไปหมด ความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดีมาก ทีแรกคิดว่าห้องพัดลมจะร้อน แต่เย็นสบายเหมือนเปิดแอร์ บรรยากาศตอนเช้าเย็นมากๆ เตียงนุ่มหลับสบายกว่าทุกที่ที่เคยนอนมาเลย คุ้มค่ามากๆให้ 10/10 เลย ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมแม่สลองลิตเติ้ลโฮม ที่พักอยู่ติดกันกับโรงแรมสินแส อยู่ตรงริมถนนทางเข้าโรงแรมสินแสพอดีนะครับ และสามารถเดินผ่านทางโรงแรมสินแสไปตลาดเช้าดอยแม่สลองได้ มีห้องพักอยู่ในอาคาร และมีแบบบ้านเป็นหลังๆด้วย ที่พักทาสีเหลืองโดดเด่นหาไม่ยาก ห้องพักตกแต่งเรียบง่ายสะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก มีระเบียงให้นั่งเล่นชมวิวเมืองคนผ่านไปผ่านมา ราคาที่พักประมาณ 800 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักราคาถูก ห้องสะอาดนอนหลับสบาย ห้องพัดลมแต่ก็ไม่ร้อน 20 องศาตอนกลางคืนของเดือนเมษาดีงามมากๆเลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักดีสะอาด พี่ที่ดูแลอัธยาศัยดีมาก ให้คำแนะนำดีพูดจาดีมาก ชอบมากให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลย ความคิดเห็นที่ 3 ราคาไม่แพง เงียบอยู่ใกล้ตลาดเช้า เดินจากโรงแรมลงไปไม่ไกล เจ้าของก็บริการดีมากสุภาพมาก แนะนำครับ ราคาจับต้องได้ ที่พักต่อมาชื่อ Happy House ที่พักอยู่ถัดมาจาก Little Home นิดเดียวประมาณ 40 เมตร อยู่ริมถนนเส้นเดียวกันหาไม่ยาก อยู่ห่างจากตลาดเช้าประมาณ 100 เมตรเท่านั้น ถ้ามองจากฝั่งริมถนนจะดูธรรมดา แต่พอเข้าไปที่ห้องพักจะพบว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นวิวมุมสูง มองเห็นได้ไกลสวยงามมาก ห้องพักดีสะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 620 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมาก เจ้าของบริการดีมาก ราคาที่พักก็ไม่แพง ห้องพักสะอาดมาก เดินไปตลาดเช้าใกล้นิดเดียว ความคิดเห็นที่ 2 ห้องดีนอนสบาย สะอาดมากๆ ห้องน้ำใหญ่ มีอุปกรณ์ครบ วิวสวย คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปเลยจ้า ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาด ห้องใหญ่ ห้องน้ำดี เจ้าของใจดี วิวหมู่บ้าน คุ้มค่าเกินราคา ที่พักต่อมาชื่อบ้านซือซือเมาน์เทนวิวที่พักอยู่ริมถนนเส้น 1130 หาไม่ยาก ที่จอดรถอยู่ด้านหน้าที่พักตรงริมถนน จอดรถเสร็จก็เดินเข้าได้เลย ห้องพักเป็นห้องๆอยู่ในอาคาร มีระเบียงให้ชมวิวเมืองได้สวยงาม หรือจะขึ้นไปชมวิวจากบนชั้นดาดฟ้าก็ได้ ห้องพักกว้างสะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ทีวี น้ำอุ่น Wi-Fi ราคาที่พักประมาณ 500 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดี อากาศเย็นสบาย เหมาะกับการพักผ่อนครับ เจ้าของก็เป็นกันเองด้วย ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักบังกะโล ห้องละ 500 บาท ที่นอนนอนสบาย มีน้ำอุ่น คุณลุงคุณป้าบริการน่ารักมากๆ ที่พักไม่ไกลจากตลาดเช้า เดินประมาณ 5 นาที ความคิดเห็นที่ 3 บริการดีมาก เจ้าของใจดีสุดๆ ห้องสวยงาม และที่สำคัญ มีดาดฟ้าเห็นพระอาทิตย์ขึ้น สุดสวยเลย แนะนำมากๆครับ ที่พักต่อมาชื่อ AMA แม่สลอง ที่พักอยู่ใกล้กับวัดยานแม่สลอง หรือชื่อวัดสันติคีรียานสังวราราม ทางเข้าที่พักจะอยู่ตรงสี่แยกมีเซเว่นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เลี้ยวขวาสุดไปตามป้ายที่พักได้เลย location ทำเลอยู่ริมผามองเห็นได้กว้างไกลเป็นวิวภูเขาสวยงาม ราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักดีมากสะอาดกว้างเตียงนุ่มนอนสบาย เตียงเดี่ยวก็ใหญ่ถูกต้อง 100% คือไม่รู้จะหักอะไร ที่พักอยู่หน้าเซเว่นเลย ถ้านอนชั้น 2 มีระเบียงขึ้นไป นอนดูดาวได้อีก อาม่าทำอาหารเช้าได้อร่อยมากบะหมี่ปาท่องโก๋อร่อย สุดๆ ห้องน้ำก็ดี สบู่แชมพูหอม มีแปรงสีฟันให้ด้วย ความคิดเห็นที่ 2 ผมพักที่นี่ 2 คืน เจ้าของใจดี ห้องสะอาดที่นอนดีหมอนดี สบู่แชมพูดี ใกล้เซเว่นเดินไปได้ และใกล้กับตลาดเช้าดอยแม่สลอง อาหารเช้ามีเป็นเซต สามารถเลือกได้โดยรวมประทับใจครับ ความคิดเห็นที่ 3 ห้องน่ารักสะอาดบรรยากาศดี อาหารเช้าดีมาก อร่อยมาก feel เหมือนไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วแม่เพื่อนก็มาทำให้กิน ไม่เหมือนอาหารเช้าที่รวมอยู่ในราคาห้องพัก เจ้าของน่ารักมาก เสียดายมากอยากอยู่ต่ออีกคืน ที่พักต่อมาชื่อบ้านหอมหมื่นลี้ เป็นทั้งที่พักและร้านอาหาร ที่จอดรถกว้างขวางอยู่ริมถนนเส้น 1133 หาไม่ยาก มาตามหมุดพิกัดที่ให้ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่หลงแน่นอน ร้านอาหารวิวสวย ที่พักก็วิวดี ชมวิวได้จากระเบียง และบางห้องพักจะมีอ่างอาบน้ำอยู่ที่ระเบียงด้วย ที่พักสไตล์ปูนเปลือย เรียบง่าย สะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 1,100 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 วิวจากที่พักดีมากๆเลย มาช่วงต้นตุลาไม่ต้องเปิดแอร์หรือพัดลมก็เย็นสบาย ที่พักสะอาด ถ้าคนชอบหมอกอาจจะต้องรอสักหน่อย หมอกจะมาช่วง 7 โมงเช้า ความคิดเห็นที่ 2 ทางที่พักเป็นมิตรและใจดีมาก ภายในห้อง ห้องน้ำคือดีมาก วิวจากห้องสวยสุดๆ ตอนที่ไปได้บรรยากาศหมอกยามเช้าจากระเบียงห้องเลย ความคิดเห็นที่ 3 เจ้าของและพนักงานบริการดี ก๋วยเตี๋ยวยูนนานอร่อย ห้องสะอาดเตียงนุ่มมาก น้ำร้อนดี ห้องนอนหันไปทางวิวภูเขา สวยเวอร์ มีหมอกอยู่ลิบๆ มีชาให้ชิมในห้องด้วย และก็มีขาย ที่พักต่อมาชื่อวังพุตานบูติคเฮาส์นะครับ ที่นี่เป็นภัตตาคารพร้อมที่พักด้วย อาคารที่พักอยู่ติดกันกับภัตตาคาร มีอาหารจีนยูนนานอร่อยๆให้บริการ พร้อมชาหอมๆ เมนูแนะนำเช่นขาหมูมันโถ สุกี้ยูนนาน อารมณ์เหมือนหลุดไปกินที่โรงเตี๊ยมในหนังจีน ที่พักก็วิวสวยงามบรรยากาศดี ห้องสะอาดกว้าง มีระเบียงเห็นวิวภูเขาและทะเลหมอก นั่งชมวิวได้ทั้งวัน ที่จอดรถอยู่ริมถนนสะดวกสบาย ราคาที่พักประมาณ 950 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 เรามาในวันที่อากาศเย็น เจ้าของให้พนักงานเอาผ้าห่มมาให้เพิ่มด้วย โดยที่เราไม่ได้ขอเลย ภายในห้องอารมณ์เหมือนห้องนอนที่บ้าน น้องพนักงานน่ารักมากช่วยเหลือทุกอย่าง ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักดี มีน้ำชาให้ในห้อง ห้องพักกว้างขวาง การบริการของพนักงานดี เจ้าของให้คำแนะนำดี มีอาหารเช้าให้ด้วย มาพักเป็นครั้งที่ 2 แล้ว รอบหน้าถ้าได้มาก็จะพักอีกครับ ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดมาก ห้องใหญ่พัก 4 คนไม่รู้สึกอึดอัดเลย สะดวกสบายวิวดี มีห้องอาหารเป็นอาหารจีนยูนนาน อาหารอร่อย ราคาไม่แพง อาหารเช้าประทับใจมาก มาเป็นเซต ข้าวต้มหมูสับ มีเครื่องเคียง ผักดองกับถั่วลิสง กาแฟสด ชา ปาท่องโก๋ ขนมปัง ไส้กรอก ผลไม้อิ่มไปทั้งวันเลย แนะนำชาของที่นี่นะ ชาอูหลงยอดน้ำค้าง หอมมากต้องซื้อกลับบ้านกันเลยทีเดียว ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมแม่สลองวิลล่านะครับ อยู่ห่างจากวังพุตานประมาณ 500 เมตร เป็นทั้งที่พักและร้านอาหารด้วย บรรยากาศเหมือนอยู่ในจีน ที่จอดรถสะดวก ทำเลอยู่บนที่สูงมองเห็นวิวได้กว้าง ด้านริมถนนจะเป็นร้านอาหาร ส่วนด้านข้างจะเป็นบ้านพัก ก็จะวิวสูงมองไปได้ไกลเช่นกัน มีระเบียงให้นั่งชมวิวได้ ห้องพักสะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 850-1,200 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมาก ถึงจะเป็นเดือนเมษาก็ยังอุตส่าห์จะมีหมอกลง ห้องพักสะอาด สงบเครื่องทำน้ำอุ่นดี อาหารถูกปาก รสชาติอร่อย ใครชอบกลิ่นอายสไตล์จีนไม่ผิดหวังแน่นอน อยู่ที่นี่ได้ดื่มชาดีๆทั้งวัน ความคิดเห็นที่ 2 สวยงามบรรยากาศดี พนักงานบริการดีเป็นมิตร ในช่วงหน้าหนาวแนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนนะ มีชาคุณภาพดีจากทางโรงแรมจำหน่าย ครั้งหน้าต้องมาอีก ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักบรรยากาศจีนๆวิวเทือกเขาธรรมชาติงดงาม ภายในที่พักมีร้านอาหารที่ได้รับรางวัลเชลชวนชิมด้วยนะ อาหารจีนยูนนานอร่อยมาก ห้ามพลาดเลยครับ ที่พักต่อมาชื่อบ้านรวมชารีสอร์ทนะครับ อยู่บนถนนเส้น 1130 อยู่ก่อนถึงแม่สลองวิลล่าประมาณ 550 เมตร ฝั่งตรงข้ามบ้านรวมชาจะเป็นโรงเรียนสันติคีรีวิทยาคมหาไม่ยาก ทำเลดีอยู่ริมทางและริมผา มองเห็นวิวได้สูงสวยงาม บรรยากาศน่านั่งจิบชาหอมๆ มองสายหมอกจริงๆนะครับ ห้องพักวิวดี ตกแต่งสวยเรียบง่าย พร้อมอาหารเช้า ที่พักมีร้านขายชาแบรนด์ตัวเอง และสาธิตการชงชาให้ชิมด้วย สมกับชื่อบ้านรวมชาจริงๆ ราคาที่พักประมาณ 890 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพัก 4 คนดีมาก นอนสบายไม่มีแอร์ มีพัดลมให้ แต่อากาศหนาวไม่ต้องใช้แอร์ก็ได้ ถ้ามีผู้สูงอายุหรือใช้วีลแชร์ แจ้งเจ้าของที่พักได้เลย ถ้าว่างเขาจะจัดห้องใกล้ๆที่จอดรถให้ เจ้าของน่ารักมากบริการดีมาก มีชาให้ดื่มตลอด มีอาหารเช้าอร่อยมาก แนะนำเลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักบรรยากาศดี วิวสวย เจ้าของที่พักบริการดีเป็นกันเองมาก ชาก็อร่อย อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย ลองมาใช้บริการกันนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ความคิดเห็นที่ 3 แนะนำที่นี่เลย ถ้าจะมาพักแถวดอยแม่สลอง เจ้าของน่ารักมากๆ คุยเก่งดูแลดี เป็นร้านขายพวกใบชาด้วย ที่พักคือดี เตียงนุ่ม นอนสบาย มีแอร์ ตู้เย็นทีวี เครื่องทำน้ำอุ่นครบ ราคาห้องพักก็ไม่แพงเกินไป ถ้าเทียบกับที่พักบริเวณใกล้เคียงกัน วิวก็สวยๆเหมือนกัน ที่พักต่อมาชื่อดอยหมอกดอกไม้รีสอร์ทที่พักอยู่ในหุบเขาทางเข้ามีป้ายบอกชัดเจนถนนลาดลงไปในหุบเล็กน้อยมีพื้นที่กว้างขวางมากจัดสวนได้สวยงามมีต้นไม้ดอกไม้หลากสีมีจุดถ่ายรูปได้เยอะมากเลยและบางทีก็จะเห็นฝูงกวางเดินเล็มหญ้าให้ชมที่พักบรรยากาศรีสอร์ทเป็นธรรมชาติเงียบสงบห้องพักมีทั้งแบบห้องในอาคารและบ้านพักเป็นหลังๆเป็นส่วนตัวห้องกว้างสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเหมาะกับการพักผ่อนราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 1,600 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 อากาศดีมากสดชื่นต้นไม้ดอกไม้งดงามอีกทั้งวิวเขาและไร่ชาจากระเบียงห้องพักไม่อยากกลับเลยจ้ามีร้านอาหารร้านชาและของฝากในรีสอร์ทด้วยสระว่ายน้ำท่ามกลางภูเขาพนักงานต้อนรับชื่อคุณไข่เจียวก็น่ารักที่สุดประทับใจมากจะพาครอบครัวกลับมาพักอีกจ้าความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดีสุดๆพนักงานน่ารักบริการดีเยี่ยมห้องพักสะอาดอาหารอร่อยจัดเป็นเซ็ตราคาจับต้องได้ความคิดเห็นที่ 3 เป็นรีสอร์ทระดับต้นๆของแม่สลองเลยครับมีการทำเวิ้งเขาหน้ารีสอร์ทเป็นสวนดอกไม้ที่ตกแต่งได้อย่างสวยงามมากซึ่งเป็นจุดที่ต้องมาแวะชมและถ่ายรูปพร้อมกับจิบชาหอมๆแบบลงตัวได้อย่างเหมาะเจาะทางด้านห้องพักก็ดูดีมากๆมีทั้งแบบห้องและเป็นหลังพร้อมทั้งสระว่ายน้ำและห้องประชุมเหมาะกับการมาทั้งแบบครอบครัวและหมู่คณะเลยครับ ที่พักต่อมาชื่อภูเมฆตะวันรีสอร์ทนะครับที่พักอยู่บนยอดเขาแนบชิดติดธรรมชาติร่มรื่นและวิวสวยสามารถชมวิวทะเลหมอกได้สวยมากมองเห็นได้ไกลสบายตายิ่งนักห้องพักก็กว้างและเรียบง่ายแต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมทั้งตู้เย็นทีวีเครื่องทำน้ำอุ่นไดร์เป่าผมกาต้มน้ำและอื่นๆห้องพักมีหลายขนาดตามจำนวนผู้เข้าพักมีทั้งที่อยู่ในอาคารและเป็นบ้านเป็นหลังๆนอกจากนี้ยังมีร้านอาหารวิวสวยงามแค่ชมวิวก็อิ่มแล้วถือเป็นอาหารตาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับราคาที่พักประมาณ770 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 เจ้าของบริการดีมากห้องสะอาดวิวสวยคุ้มมากครับกับเงินที่จ่ายไปเทียบแล้วห้องไม่แพงเลยพักบังกะโลเป็นหลังด้านล่างเงียบสงบเมนูแนะนำอาหารเช้าคือปาท่องโก๋อร่อยมากแต่มีน้อยไปหน่อยเต้าหู้ยีก็ห้ามพลาดต้องชิมเลยเจ้าของบอกว่าแม่สลองเงียบไปเยอะอยากชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกันเยอะๆนะใครชอบความสงบต้องมาที่นี่ความคิดเห็นที่ 2 ห้องดีนอนหลับสบายและมีระเบียงให้ชื่นชมบรรยากาศดอยแม่สลองห้องพักอยู่ในมุมที่มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากและเจ้าของมาดูแลเองตอนรับประทานอาหารเช้า ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้ครับ ความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดีมาก อาหารอร่อยมาก ห้องพักดี ถึงจะเก่าไปบ้าง แต่ก็สะอาดพอสมควร ที่สำคัญเจ้าของรีสอร์ทน่ารักเป็นกันเองมากๆ พักที่นี่มา 2 ครั้งแล้ว ถ้ามีครั้งต่อไปก็จะแวะไปพักที่นี่อีก อาหารอร่อยทุกเมนู อาหารเช้าก็จัดเต็มมากๆ ไปกัน 2 คนทานไม่หมดเลย โดยเฉพาะเต้าหู้ยี้อร่อยถูกใจต้องซื้อติดมือกลับบ้านทุกครั้ง ที่พักต่อมาชื่อแม่สลอง Mountain Home ที่พักลับที่หลบมุมอยู่บนภูเขา แต่วิวที่พักสวยจริง คุ้มค่าหายเหนื่อยแน่นอน บรรยากาศเงียบสงบที่พักมีระเบียงชมวิวสวยงาม พร้อมอ่างอาบน้ำจากุซี่ที่เห็นวิวสวยๆ เหมาะกับการพักผ่อนฟังเสียงธรรมชาติเป็นอย่างยิ่ง ราคาที่พักประมาณ 840 ถึง 1,200 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 มาพักที่นี่ 5 คืน ประทับใจมากชอบมาก สถานที่ห้องสะอาดบริการดีเจ้าของกันเอง พูดเพราะชอบมากคือน้องหมา 4 ตัว มีชื่อมังกรละมุดลำไยจูเล่น่ารักทุกตัวเลย แล้วจะมาพักอีกนะ ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักบรรยากาศดีเงียบสงบมีที่จอดรถรองรับได้หลายคัน ที่พักเป็นแบบแยกโซนเป็นหลังๆ มาช่วงหน้าฝนบรรยากาศดีมาก ตื่นเช้ามีหมอกให้เห็น มีบริการอาหารเช้า ตอนเย็นมีบริการร้านอาหารในตัว ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดมาก มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างเลย มื้อเช้าดีเลย อากาศดีสุดๆ กลางคืนหนาวมากไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็ได้ ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อหงฟู่บูติกรีสอร์ทที่พักอยู่ติดกับทางเข้าพิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนนะครับ ที่พักอยู่ริมทางถนนเส้น 1130 มีลานจอดรถกว้างสะดวกสบายมาก มีร้านกาแฟและอาหารเล็กๆ ให้บริการอยู่ด้านหน้า ห้องพักจะอยู่ในอาคาร มีหลายขนาดทั้งขนาดใหญ่พักได้หลายท่าน และขนาดเล็กพักได้ 2 ท่าน ห้องกว้างสะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 780 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักสะอาดมากอาหารอร่อย สุกี้เสฉวนอร่อยรสเด็ดมาก วิวสวย ราคาไม่แพง เจ้าของและพนักงานบริการดีมาก เป็นกันเองสุดๆ รอบหน้าถ้ามาเที่ยวอีกก็จะพักที่นี่อีกแน่นอน ความคิดเห็นที่ 2 สถานที่สะดวกสบาย เครื่องดื่มอร่อยดี พนักงานกับเจ้าของอัธยาศัยดีมากๆ ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาดปลอดภัย พนักงานบริการดี พูดเพราะอาหารอร่อย คุ้มค่า คุ้มราคาครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ 13 ที่พักดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย นอกจากที่พักที่เราแนะนำนั้น ก็ยังมีที่พักดีๆสวยๆอีกหลายแห่ง สามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามผมย้ำเสมอใน ทุกๆคลิปว่าแนะนำให้โทรสอบถามกับที่พักหรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันก่อนเพราะช่วงฤดูท่องเที่ยวหน้าหนาวช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวๆมักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันมากมายจนที่พักเต็มเป็นส่วนมากทำให้คุณผู้ชมไม่มีที่พักเอาได้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักที่เราแนะนำในคลิปนี้หรือไปพักที่พักอื่นๆมาอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำที่พักที่ไหนโปรดติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ